New Vespa Sprint และ Primavera เวอร์ชัน2024 ต่างกันยังไงบ้างกับเวอร์ชัน2023
ยกระดับความพรีเมียมกับ 2 รุ่นสุดฮอตอย่าง Primavera S และ Sprint S ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ด้วยสีสันใหม่ และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มันมีอะไรใหม่บ้างครับ ตามมาครับ
ชุดไฟ LED เต็มระบบ ทั้งไฟเลี้ยว ไฟท้าย แถมซ่อนหัวน็อตไว้ด้านหลังโคม ไม่มีหัวน็อตให้รบกวนตาอีกต่อไป เรือนไมล์ลูกผสม อนาล็อกกับจอ LCD สวิตช์ควบคุมด้านขวา ปรับซ้ายขวาได้ คิ้วขอบดำรอบคัน เน็กไทโฉมใหม่ ฝาครอบด้านหลังสวิตช์กุญแจสีดำ ดีไซน์กระจกและตุ้มปลายแฮนด์แบบใหม่ เบาะทรงใหม่ บางและเดินตะเข็บได้สีเดียวกับตัวรถ ล้อแม็กใหม่ทรงซิ่งพร้อมลายสติกเกอร์รุ่นใหม่ที่ขอบล้อ เรามาดูกันทีละรุ่นครับ ว่านอกจากสีสันที่ตอบสนองทุกความชอบของทุกคนแล้ว มันจะขับขี่สนุกแค่ไหน สำหรับ Vespa Primavera S 150 iGet ABS Touring Series 3 คันนี้ มากับสี Green Magnetico เขียวมะนาว แค่สีก็เด่นแล้ว เป็นเป้าสายตาอย่างที่สุด ใครที่ชื่นชอบรถที่มีสีสันสะดุดตา นี่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด อัปเดตสไตล์การขับขี่ให้ติดเทรนด์กว่าที่เคยด้วยสีสันใหม่ ยกระดับความพรีเมียมด้วยความโฉบเฉี่ยวของไฟทางด้านหน้าและหลัง แบบ Full LED พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบอนาล็อกและ LCD เติมเต็มประสบการณ์การขับขี่อย่างเต็มรูปแบบ และยังให้คุณสัมผัสกับเสน่ห์ใหม่ ด้วยรูปทรงของเนคไทและล้อแม็กดีไซน์ใหม่ แถมตัวนี้ยังพิเศษกว่าด้วย windshield ด้านหน้าที่ช่วยตัดลมปะทะ รวมไปถึงท่านั่งการขับขี่ที่แสนสบาย เหมาะกับทุกคน ตัวเบาะแบบใหม่มีความบาง ประมาณว่าขาถึงขี่ไปไหนก็มั่นใจ ตำแหน่งแฮนด์และที่วางเท้า ออกแบบมาให้ชาวไทยโดยเฉพาะ เลี้ยวคล่องตัวไม่ติดขาไม่ติดแขนทุกอย่างพอดีหมด ส่วน Vespa Sprint 150 iGet ABS MY 2024 คันนี้ มากับสี Blue X Letigo เอกลักษณ์ความโดดเด่น กับงานดีไซน์ระดับสปอร์ตพรีเมียมของ Sprint S ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นไฟแบบ Full LED ทั้งด้านหน้าและหลัง เสริมลุคสปอร์ตแบบเต็มขั้น ด้วยล้อแม็กดีไซน์ใหม่แบบเกลียว เน็กไทสีเทา และตกแต่งสีดำตามจุดต่างๆรอบคัน ต้องบอกว่าลุคมันสปอร์ตพรีเมียมมาก สีสันที่สวยเด่น ตัดกับเส้นขอบสีดำตามจุดต่างๆ มันช่างลงตัวจริงๆ ด้านท่านั่งการขับขี่ต้องบอกว่าไม่ต่างกันเลยครับกับตัว Primavera ให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน เพิ่มเติมคือตัวนี้ จะมีความกระชับกว่า เพราะไม่มีชิวหน้าทำให้มันดูซิ่งมากกว่า ทั้งด้านหน้าที่เป็นไฟเหลี่ยม รับกับตัวเน็กไทสีเทาขีดส้ม ยิ่งทำให้หน้าตามันดุดันเพิ่มมากขึ้น ทางด้านเครื่องยนต์ 2 คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 150 cc iGet ABS สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยอากาศ มันลงตัวแล้วกับมิติรถขนาดนี้ เร่งได้รวดเร็วทันใจ แถมยังมีการตอบสนองของคันเร่งที่ฉับไว ไม่รอรอบ เร่งแซงได้มั่นใจ เอาเป็นว่าถ้ามือใหม่ก็ปลอดภัย หรือจะโมเพิ่มก็พร้อมรองรับ ช่วงล่างไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว การใช้งานมันก็ดีตามหน้าตา ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม มีความนิ่มนวล จะขึ้นลูกระนาดหรือตกหลุม ก็รองรับได้ทั้งหมด จะบอกว่าเยี่ยมก็คงไม่เวอร์เกินไปสำหรับช่วงล่างทั้งหน้าและหลังของเจ้าสองคันนี้ ส่วนโช้คหลังก็ยังเพิ่มลูกเล่นกับการปรับ preload เพิ่มได้อีก โดยรวมกับ Primavera S 150 iGet ABS Touring Series 3 จะตอบโจทย์คนที่ต้องการความนิ่มนวลในทุกการขับขี่ และมีสไตล์เป็นของตัวเอง ส่วน Sprint S 150 iGet ABS MY 2024 ตอบโจทย์สายซิ่งที่พร้อมต่อยอด รองรับทุกการแต่งเติม หรือจะขี่เดิมๆก็หล่อเกินตัว เรียกได้ว่า 2 คันนี้มันพร้อมพาเราไปเป็นจุดเด่นทุกแยกทุกที่ตลอดเวลาที่ขับขี่มัน
ไม่ว่าคุณจะชอบสีอะไร จะชอบสไตล์ไหน Vespa จะอยู่ตรงนั้นเพื่อตอบทุกความต้องการของคุณ
Vespa Primavera S 150 iGet ABS Touring Series 3 ราคา 142,400 บาท Vespa Sprint S 150 iGet ABS MY 2024 ราคา 141,900 บาท สามารถเข้าไปที่โชว์รูมใกล้บ้านได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.vespa.co.th
ที่เหลือก็แค่เลือก Vespa ให้ตรงกับใจ